แห่ยินดีแต่มีดราม่า ต่ายชุติมา ในชุดเจ้าสาวคอมเมนต์แรง ทำไมหน้าแฟนพี่ดูแก่กว่าพี่จัง ทำเอาชาวเน็ตตกใจและแห่ยินดีทันทีหลังจากที่เห็นคุณแม่ลูกหนึ่งอย่างต่ายชุติมาออกมาโพสต์รูปในชุดเจ้าสาวและมีเจ้าบ่าวยืนอยู่ข้างๆพร้อมกับแคปชั่นที่เขียนไว้ว่า กลับไปเริ่มรักกันใหม่ตัวเทศคัดไหนใครดูแล้วมาสุบเนื้อเรื่องให้ฟังหน่อยค่ะถ้าผิดเดี๋ยวเฉลยค่ะ ซึ่งชาวเน็ตจำนวนไม่น้อยที่เห็นรูปแล้วก็เข้าใจว่าต่ายชุติมากำลังจะมีข่าวดีเข้าไปคอมเมนต์แสดงความยินดีกันเยอะเลยซึ่งบางคนก็คิดว่าต่ายชุติมาจะกลับไปเริ่มรักใหม่กับคนเดิมหรือไม่ซึ่งหลายคนก็แอบเชียร์ และมีคอมเมนต์ชาวเน็ตรายหนึ่งที่คอมเมนต์แรงว่าขอโทษนะคะแต่ทำไมหน้าแฟนพี่ดูแก่กว่าพี่จังแล้วก็มีคนอื่นเข้าไปเม้นตีกลับกันเยอะเลย และคอมเมนต์ชาวเน็ตที่มากันรัวๆทั้งยินดีและดราม่าเช่นกลับไปเริ่มรักกันใหม่กับพี่ทิมนี้หรอคะขอโทษนะคะแต่ทำไมหน้าแฟนพี่ดูแก่กว่าพี่จังยินดีด้วยนะคะขอพิกัดชุดได้ไหมคะพอดีกำลังจะเป็นเจ้าสาวเหมือนกันเลยค่ะชาวเน็ตคะเขาเล่น เอ็ม วี ด้วยกันค่ะเสิร์ชเลยค่ะกลับมาเริ่มรักกันใหม่หาข้อมูลก่อนคอมเมนต์อะไรๆน่าเกลียดนะคะแม่กรีดดดดีนะคะว่าอ่านแคปชั่นครบกำลังจะแสดงความยินดีเลยคิดว่าคุณต่ายแต่งงานใหม่คุณต่ายอยู่ในชุดเจ้าสาวสวยมากถึงแม้เป็นมิวสิกวิดีโอก็ตามครับบางเม้นคือตอนเกิดลืมใส่สมองกับมารยาทม หาด้วยอยากให้กลับไปรักกันใหม่อีกกับคุณทิมชีวิตจริงอยากให้กลับมาเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมนะคะมอตอเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์เพื่อน้องพอพอนะคะสวยมากยินดีด้วยนะคะอยากเห็นคุณต่ายใส่ชุดเจ้าสาวคู่กับคุณทิมพร้อมน้องพี่พิมพ์ที่ถือช่อดอกไม้เดินเคียงข้างจังเลยค่ะกลับไปเริ่มรักใหม่กับคุณทิมค่ะเชียร์เชียร์ค่ะแว็บแรกฉันใจหายตกใจหมดเลยค่ะแม่ยินดีด้วยค่ะสวยหล่อน่ารักมากรอเฉลยทีเดียวเลยค่ะงงจริงกลับมาเริ่มรักกันใหม่กลับคนเดิมในชีวิตจริง สำหรับกลับไปเริ่มรักกันใหม่นั้นเป็นเพลงของฮีไวท์แฮคัทซึ่งต่ายชุติมาได้ไปเล่นเป็นนางเอก เอ็ม วี และถูกปล่อยไปตั้งแต่สี่เดือนที่ผ่านมา